สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วกับเอย Tutaphafan อันนั่งอยู่นำสวนหลังเหือนค่ะบรรยากาศดีอากาศสดชื่นโอโซนดีขนาดเลย มา กับกาแฟถ้วยเก่าเด้อจ้ะเด้อ กาแฟหอมๆอุ่นๆค่ะ ผู้เริ่มมีเวลาก็แวะมานั่งจิบกาแฟนำเอยนี่จ้ะเด้อ อันเพื่อนๆก็สบายดีกันเมื่อทุกบ้านทุกคนแม่นบ่ค่ะ มื้อใหม่วันใหม่วันสดชื่นสดใสก็มีแต่ความมันโชคดีเนาะค่ะเนาะสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนค่ะ มา ดื่มกาแฟค่ะ เสียงเครื่องบินเนาะค่ะเนาะมันอากาศดีหลาย เครื่องบินอันที่ว่าเพิ่น หัดบินหรือว่าเพิ่นช่วงที่อากาศดีเพิ่นก็บินเด้อค่ะ แล้วก็เครื่องบินที่ว่าโดยสารก็บินผ่านอยู่ เป็นบางครั้งเนาะค่ะเนาะ แต่ก่อนบ่ค่อยมีค่ะแต่ช่วงช่วงเอ่ยว่าเพิ่นเปลี่ยน สายทางการบินใหม่ วันนี้พอมาเป็นทางเฮือนเอ้ย Tutaphafan นี้ สายการบินใหญ่เนี่ยค่ะบินสิบินบ้านผ่าน แต่ก่อนบ่ค่อยมีค่ะเฮิงๆจังมา ระบบการนั้นทางอันอากาศเนาะค่ะเนาะก็บ่ว่ากัน แต่ว่าบ่ได้มีปัญหาดอกค่ะเพราะว่าเพิ่นบ่แม่นเพิ่นมาติดๆกันนะคะนานๆจั่งนำมาอีก แต่เพิ่นมาก็เสียงมันก็ดังอยู่เนาะค่ะเนาะเพื่อ เพื่อเพิ่นน่ะบินผ่านอัน แถวเหียนเอยว่างั้นเด้อปะ โอ้ยกาแฟก็จะแม่นหอมแซ่บขนาดเลยหาเรื่องมาเม้าท์มอยก่อนค่ะ มีเรื่องแต่เม้าท์มอยเนี่ย ดอกไม้ก็กำลังบานอยู่ข้างหลังเลย เบิ่งแมงอันนี้ เพิ่นมาเอาน้ำหวานเอ้า บินซะแล้วกำลังน่ะชี้เบิ่งมันเหี่ยแล้ว <coughs> ต้มมัน ค้างอันหม้อ ทอด เสื้อน้ำมันไว้ค่ะแต่ว่ามันเป็นอิเล็กทริก ว่าน่ะไปทอดอันเพิ่นเอิ้นทางนี้โกเก็ตเนาะค่ะเนาะ ว่าน่ะกินตอนช่วงเที่ยง ลางคนมาเก่าอบเสื้อตู้อันเสื้ออัน ตู้อบเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวนี้เพิ่นก็มี air fry เพิ่นก็ บ่ใช้น้ำมันก็ซื้อได้มาเด้อปะ เอ้ยเพิ่นเอ้ยเพิ่นชอบที่มันทอดธรรมชาติค่ะ ซื้อน้ำมันแล้วก็ ลางคนว่าว่ามันมันเนาะค่ะเนาะเอ้ย Tutaphafan ว่ามันมันแซ่บดีเอ้ยว่ามันกรอบมันหอมดี ชอบต่างกันบ่ติหรอวะ ก็เลยอันประมาณสักยี่สิบนาทีนะคะเพื่อพันนะฮ้อนเฮ็ดไฟปานกลางไว้ แฟนเอ้ยก็เมี้ยนโลงรถพัน เห็นว่านายาอันฝาอันแต่ที่มันเป็นหูอันแต่ที่อัน เอาเครื่องอัน จ้อเนาะค่ะเนาะสมัยก่อนแล้วบ่ได้อัดบ่ได้อุดพันเพิ่นก็เลยเอ็ดมื้อนี้ เพราะว่ามันอากาศดีแล้ว กินว่าน่ะกินข้าวเที่ยงแล้วจะน่ะพากันไปย่างค่ะเมื่อวานนี้ก็ไปย่างสองคน อืมเพื่อนบ้านก็ย่างหลังๆ เมื่อวานย่างไปย่างมาอันชั่วโมงพุ่นนะคะเออไปย่างกับแฟนเมื่อวานมันอากาศดีคือกันเนาะค่ะเนาะ แล้วไปผ่านอันร้านเพิ่นขายอัน มันทอดอันตัวเนี้ยค่ะเพิ่นมีอันไอศกรีมอันตัวขายนำก็เลยซื้อพากันกินเอ้ยแล้วกินนั้น ก้อนหนึ่งค่ะหน่วยหนึ่งพอดีชื่นใจเนาะค่ะเนาะ ก็ สงสัยน้ำตาลอยากลดเมื่อวานก็เลยโอ้ดีค่ะได้มากินไอศกรีมก็เลยเออรู้สึกกระชุ่มกระชวยขึ้น แฟนเอ้ยเอาแบบสองก้อนรุ่นใหญ่ สองหรือสามก้อนก็เลยพากันนั่งกินอยู่หน้าร้าน หลังจากนั้นก็เลยพากันย่างกลับมาเฮียนค่ะ มื้อนี้เพิ่นตอนนั้น สี่โมงแลงเพิ่นน่ะอันแข่งกันรถเนาะค่ะเนาะ คือว่าบ่แม่นแข่งกันนั่นคือว่าเพิ่นน่ะอันได้อยู่อันดับเลยที่น่ะสตาร์ทซี้ค่ะแฟนเอ้ยเพิ่นอยากเบิ่งแต่มันก็ยังบ่ฮอดตอนนี้ดอกคิดว่าไป กินอันข้าวเที่ยงแล้วก็ไปย่างจักหน่อยแล้วก็พากันมาก็พอดีเอ้ยว่า อากาศดีเด้อค่ะมื้อนี้อากาศ คัก แดดออกอุ่นๆแด่เนาะค่ะเนาะบดๆแด่แต่ว่ามัน ลมเบาๆแต่มันเป็นอากาศที่สดชื่นขนาดค่ะ อืม กินกาแฟหมดไปแล้วถ้วยหนึ่ง แฟนเอ้ยก็กินไปแล้วล่ะค่ะนำกันเมื่อกี้นี้พะแน่ง ไปเอ็ดเอ้ยแล้วอัดโตเพิ่นว่าอ้าวโตน่ะทำธุระโตก็ว่า คุยกับเพื่อนๆ ก็น่ารักเนาะค่ะเนาะ ก็เคยทำประจำว่างั้นถ้าบ่อัดมัน ถ้าบ่คุยมันเป็นเหมือนกับว่ามันมื้อนี้มันบ่ได้เอ็ดแต่เลยครบซี้ค่ะ ก็แปลกอยู่เด้อค่ะเพราะเราเคยทำมาเป็นหลายปีแล้วเนาะค่ะเนาะ เอ้ยเข้าอันทำ YouTube นี่อัน ปี สองพันสิบเก้าค่ะ ปีสองพันสิบเก้าอันนี้มันก็เท่าไหร่ก็ปีสองพันยี่สิบสี่เนาะค่ะเนาะสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ห้าปีแล้วค่ะเดือนนั้น โอคุสนี่มันก็น่าเป็นอันห้าปีเต็มเนาะค่ะเนาะ ห้าปี สี่ปี ห้าปีนี่ก็ถือว่า ทำมายาวนานอยู่เด้อค่ะ ก็คือได้เพื่อนคุยนำเนาะค่ะเนาะ ได้เพื่อนคุยได้ระบายได้อันเตอก็เว้ากันไปว่างั้นเถอะปะ คลิปก็อัน คุยหลายแด่คุยน้อยแด่เนาะค่ะเนาะตามแต่ละสภาพแต่ละมื้อว่างั้นเถอะปะ คุยเรื่องสุขภาพแข็งแรงสุขภาพเจ็บป่วยช่วงเหลือเนาะค่ะเนาะคนเรามันก็มีหมดแม่นบ่ค่ะ ก็คุยซะกันฟังค่ะบางคนมันก็ เป็นกำลังใจเฮอเนาะค่ะเนาะก็ขอบคุณหลายๆบางคนเพิ่นก็ฟังผ่านมันก็เสือรูปหัวใจเฮอก็ ขอบคุณคือกันค่ะ ก็ช่วงเหลือที่เฮาอัน สุขภาพแข็งแรงก็ คุยไปอีกแบบนึงเนาะค่ะเนาะช่วงเหลืออันที่ว่ามัน บ่ค่อยแข็งแรงก็มันเจ็บมันปวดก็คุยกันฟังค่ะก็ เอยสำหรับเอยก็ว่าเป็นความรู้เนาะค่ะเนาะที่ว่าบางคนมันก็ มาเจอกับเหตุการณ์แบบเอยตุ๊กตาเจอก็ได้มาโอ้เราเป็นแบบนี้เนาะแบบนั้นส่วนมากก็หลายอยู่เด้อค่ะที่ว่าเอยเบิ่งมา เมื่อเช้านี้กดเข้าไปเบิ่งแล้ว เป็นคลิปสั้นหรอกค่ะเอยก็บ่ได้ตั้งใจแล้วไปเห็นนั้น อันคลิปคนไทยเนี่ยแหละค่ะเพิ่นสงสัยแต่งงานกับคนต่างชาติ คือย่างบ่ได้อยู่นำรถเข็นเนาะค่ะเนาะเอยก็เลยไปเบิ่งกดน้อยนึง เออชีวิตคนเฮานี่ทั้งๆที่ยังอายุน้อยเนาะค่ะเนาะก็บ่ได้เว้ากันการเจ็บป่วยการอันนี้มันบ่มีเพื่อมองเห็นเนาะค่ะเนาะก็มีแต่ให้กำลังใจกันค่ะ ก็หวังว่าเพิ่นสิอันหายเร็วว่างั้นเถอะปะ เอยก็มื้อนี้ เอยก็ยังบ่ได้เซาเด้อค่ะที่เว้านี่เอยตุ๊กตานี่ ปวดเท้าเนาะค่ะเนาะ ปวดฝ่าตีนเนี่ยค่ะพูดตรงๆ บ่แม่นคำหยาบเด้อค่ะเนาะมันเป็นคำบ้านเฮาเด้อค่ะเด้อคำพูดเหลือฟังแล้วมันอ้ายอีนายนี่เว้าไปทุกที่ก็ขอโทษแต่ว่ามันเป็นคำไทยแท้เนาะค่ะเนาะฝ่าฝ่าเท้าฝ่าเท้าฝ่าตีนแม่นบ่ค่ะ อันเอ้ยก็ยังปวดอยู่ค่ะแต่ว่าอันก็ค่อย เป็นบางช่วงก็ค่อยๆบรรเทาลงได้ค่ะแต่ว่ายังยังบ่ได้เซาเด้อค่ะที่ว่าแต่ว่าบ่อยากจมอยู่ดอกค่ะ จมไปว่าอีโตนตัวผู้เจ้า กับอีโตนแฟนคนอยู่รอบข้างเนาะค่ะเนาะ ก็ มื้อเหลือที่เฮาสามารถที่ว่าย่างไปหัน เอ็ดหันเอ็ดนี้ได้เอ้ยก็ทำค่ะ เอ้ยก็ทำคือเฮอบ่เฮอตัวเองอัน คิดเยอะเนาะค่ะเนาะบ่เฮอตัวเองอันข้าวนั่งอยู่ซิมันแฮ่งเจ็บเด้อค่ะแปลกเนาะร่างกายเนาะค่ะเนาะ คือหัวสมองนี่มันสิวิ่งไปนำจุดที่ว่าเออ เจ็บนะเจ็บนะเพราะว่าตั้งตั้งเม็งขึ้นค่ะแต่ว่าเฮาทำเอ็ดหันเอ็ดนี้ไปย่างไปเตอกะ มันก็น้อยลงเนาะค่ะแต่ตอนแรกๆก็ถ้าเจ็บก็ อันตรงตัดสินใจเออบ่เจ็บสินะคะแล้วย่างไปย่างมามันก็ ค่อยทุเลาลงค่ะ แต่ว่าเวลาที่เฮามานั่งเสานี่ก็ โอ้ปวดเป็นไหลดับเบิลเลยเนาะค่ะเนาะก็บ่ว่ากัน ก็บ่บ่ได้จมดอกค่ะแต่ว่าเล่าสู่กันฟังแม่นบ่ค่ะถ้าผู้เหลืออันเจอก็ ต้องอดทนค่ะเอ้ยว่ามันก็สิเซาอยู่ดอก แต่หมอเพิ่นว่าอันมันบ่เซาเพิ่นว่าหมอที่เป็นโรคอัน พวกอันเส้นเนี่ยค่ะเพิ่นก็ไป อีกประมาณสองเดือนครึ่งเอ้ยก็ไปพ้อเพิ่นอีก เพราะว่าเพิ่นบอกว่าเส้นระบบประสาทเส้นเอ้ยนี่มันโดนกระทับกระแทกกระทั้นหนัก เพราะว่าระบบน้ำตาลเฮาบ่ดีเนาะค่ะเฮาสูง แล้วเฮาปล่อยยาวมานานพวกเอ้ยบ่รู้เพิ่นบอกว่าเอ้ยเป็นน้ำตาลเพิ่นก็อธิบายดีบัดนี้การมาเฮอยาเฮอยาสูงเนาะค่ะเนาะแล้วก็เฮอปรับระสภาพน้ำตาลเฮาได้ระดับ มันก็เลยทำให้ระบบรวนเพิ่นบอกก็อันนี้เพิ่นก็อันนี้ตามอันวิธีของหมอเนาะค่ะเนาะทางนี้เอ้ยก็เล่าให้ฟังก็แต่มันอาจสิค่อยยังชั่วขึ้นแต่ว่าก็ต้องอดทนเพราะว่าใช้เวลายาวนานอยู่เพิ่นบอกเอ้ยตุ๊กตาก็สู้เด้อค่ะเพราะว่าก็ต้องให้มันอันเอ้ยว่ามันต้องเซาแล้วค่ะถ้ามันเข้ามาได้เนาะค่ะเนาะมันก็ต้องหายไปความคิดเอ้ยเป็นแบบนี้ก็ต้องเชื่อในความคิดของตัวเองค่ะแต่ว่าต้องใช้เวลาก็เอ้ยก็ดูแลตัวเองอย่างดีเด้อค่ะแฟนเอ้ยก็คักๆก็ต้องขอบคุณเพิ่นหลายๆมื้อเหลือเอ้ยอันบ่อยากย่างนี่เพิ่นก็มาชวนไปย่างครึ่งชั่วโมงก็ยังดีเพิ่นบอกก็ไปนำกันนะคะสองคนนั้น <laughs> พากันย่างคำว่าเอ้ยเจ็บหลายมันก็พาหยุดมันคันมันเป็นเนาะค่ะเนาะการเจ็บป่วยมันบ่มีเพื่อต้องการให้เป็นแม่นบ่คะแต่ว่าถ้าเป็นแล้วก็ต้องดูแลตัวเองค่ะเพราะว่าเฮาก็บ่แม่นคนอันอายุเยอะเกินเนาะค่ะเนาะก็ยังเป็นสาววัยรุ่นเด้ออยู่เอ้ยก็อยากมีความสุขตามสไตล์เอ้ยเนาะค่ะเนาะอันนี้แฮ่งใส่ให้ฟังเด้อจ้ะเด้ออ่ะกาแฟหมดแล้วเด้อค่ะเบิ่งแม่เว้าไปแตกเอ้ยนี่อันเอ้ย Tutaphafan ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มานั่งจิบกาแฟอยู่นำสวนหลังเฮือนค่ะอากาศดีดีเฮามีแต่ความอันโชคดีเนาะค่ะเนาะแต่ละคนก็โชคดีเอ็ดเตอร์ก็โชคดีว่างั้นนะปะการเจ็บไข้ก็บ่ต้องมาเยือนเนาะค่ะเนาะเออหนีไปไกลๆแม่นบ่ค่ะแล้วก็พ้อกันคลิปต่อไปนะคะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ